สวัสดีครับท่านผู้ชม นะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นเทปโค้งสุดท้ายนะครับ จะมาสรุปตัวเลขให้กับท่านแฟนๆนะครับของช่อง Ajarn Kitti Astro ใบหวยกระดานเป็นช่องแบ่งปันกันรวยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็เป็นการแชร์ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์นะครับด้วยการคำนวณดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของ ตัวเลขนะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องของดวงดาวบนท้องฟ้าก่อนนะครับ ช่วงนี้นี่นะครับ ดาวใหญ่ ๆ อย่างเช่นประเทศดาวเสาร์ดาวราหู ดาวมฤตยู ดาวพฤหัส ที่ดาวพฤหัสจะเดินช่องละ1ปี ราศีละ1ปี มันก็ไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ มฤตยูเดินราศีละ7ปี มันอยู่ราศีเมษมานาน ตอนนี้มันกำลังจะเข้าไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ นะมันก็อยู่ข้างบนอีกแล้วเห็นไหมนะเพราะนั้นแล้วนี่นะดาว7ดาว8มันก็กำลังจะเข้าไปที่ราศีมีน ก็อยู่ข้างบนอีกเหมือนกัน ดังนั้นแล้วในช่วงนี้ดาวทุกดวงนะมันจึงไปชุมนุมกันในภาพใหญ่ของราศีจักรนะครับ มันก็จะไปอยู่ข้างบนหมดเลย ข้างล่างไม่มีดาวเลย มีแต่ดาวเกตดวงเดียวนะครับ ที่เป็นดาวเกตโดดเดี่ยว เกตก็คือถ้าตามความหมายของโหราศาสตร์เนี่ยก็เป็นวิญญาณศาสตร์ หรือถ้าเป็นตัวเลขก็คือเลข9นะครับ นั้นแล้วนะมันก็จะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น พอดีผมก็ไปกดดูนะครับ ดูว่าดาวมันจะเดินยังไงในช่วงนี้ ซึ่งอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็จะมี คำพูดแล้วก็มีคนที่แชร์ต่อๆกันไปที่บอกว่าดาวเรียงตัวกันบนฟ้านะครับนะดาว1ดาว2ดาว3ดาว4ดาว5ดาว6ดาว7ดาว8มันจะเรียงแถวกันเลยนะครับมันก็เคยปรากฏการณ์มาแล้วนะสมัยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ นะตอนนี้ มันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือว่า ในวันที่ 4 เมษายนนะครับ ดาวทั้งหมดนี่นะครับ มันมากองกันอยู่ที่ราศีกรกฎธาตุน้ำ ในภาพใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ราศีมีนธาตุน้ำ นะครับ แล้วพอในมาณวางจักรพอเราตบดาว สมผุดดาวทุกตัวแล้วนี่นะครับ มันก็ไปอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับ นะมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าดาวชุมนุมกันใหญ่โตมโหฬารซึ่ง โอ้โหนานๆจะเกิดครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้อีกกี่ร้อยปีจะเป็นแบบนี้นะครับนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะ มันก็จะมีเหตุการณ์ ธรรมชาติเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ เช่นอาจจะเกิดสึนามินะ แผ่นดินไหวนะเปลือกโลกมันขยับตัว นะทำให้เกิดสึนามิหรือเปล่านะครับนะเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมอะไรเงี้ยเกิดพายุหรือไม่ เพราะว่าภาพใหญ่อยู่ราศีมีนธาตุน้ำ ภาพเล็กมันไปกองกัน 5-6 ดาวไปอยู่ที่ราศีกรกฎธาตุน้ำ นะครับ แล้ววันที่ 4 เมษายนนะ 2568 ตั้งแต่บ่าย 2:30 น.ขึ้นไป ในเขตเอเชียก็คือเขตประเทศไทยแล้วกันนะครับจะมีดาวทั้งหมดเนี่ยเล็งกันหมดเลย 1 0 2 3 7 8 6 5 4 เรียงกันหมดเลยเป็นแนวกระดานเลยนะครับนะผมก็อาจจะเกิดเหตุการเกิดขึ้น ถ้าเป็นธรรมชาตินะครับเกิดกับโลกใบนี้อาจจะเกิดในเรื่องของแผ่นดินไหวน้ำท่วมเกิดสึนามิได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นดวงของคน มันก็จะส่งผลนะครับให้กับคนหลายราศีเลยแหละเพราะมันอยู่ในแกน มันก็จะต้องโดนผลกระทบไม่มากก็น้อย ก็เตือนคนแก่ดีกว่านะสวทั้งหลาย นะขึ้นเหนือล่องใต้เดินขึ้นกระไดไปไหนมาไหนให้ระวังล้มนะครับมันจะเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลได้เพราะว่ามันมี1207ด้วย นะซ่อนอยู่ในทั้งหมด10ดวงนั้นนะมันแปลว่าสูญเสียคนรักสูญเสีย เขาเรียกว่าสุขภาพอนามัยนะครับเกิดอุบัติเหตุนะ ลูกกระดูกหักก็ได้อะไรก็ได้เสาแปลว่ากระดูกนะ ก็เป็นปรากฏการณ์พิเศษนานๆจะมีดาวแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับ แล้วทุกครั้งนะครับถ้าพูดเรื่องหวยนะครับก็คิดดูว่า ดาวเนี่ยมันไปกองกันอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ มันก็เลยออกยากนะครับ เดาไม่ถูกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ อย่างเช่นตอนเนี้ยนะ มันจะมีดาวไอ้ที่เรียกว่า ลัคนาเวลาหวยออก นะวันอาทิตย์นะที่16มีนา2568นะสิ้นสุดการออกรางวัลก็ประมาณบ่าย 4นะครับ คราวที่แล้วมันออก818นะ894ข้างล่างออก54นะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วดาวที่มันท้องแก่จัดเนี่ยมันก็จะออกบ่อยๆอย่างเช่นดาว5ที่ว่า51 50 54ออกบ่อยมากเลยนะครับ นะแล้วคราวที่แล้วอ่ะ2มันอยู่กับ8 2เป็นตัวชี้เป้า8ผมบอกแล้วว่ามี8แต่ว่า6เนี่ยมันโดนออมสินแย่งไปแล้วเป็น86ในตอนเช้า ตอนบ่ายมันเลยเป็นออก894ไปแทน <laughs> นะครับงวดนี้ก็28อีกแล้วครับนะ งวดนี้มี2กับ8อยู่ที่ราศีสิงห์อาทิตย์ให้แสงนะครับก็เลยกลายเป็นว่า มันน่าจะมี8อีกครั้งหนึ่งไหมนะครับน่าจะมี8อีกครั้งหนึ่งไหมนะเพราะว่าในตียังจักรอาทิตย์กับลัคนาก็กุม8บ้านเบอร์5นั้นไอ้8558เนี่ย850ก็เป็นทะเบียนรถของน้องนุชนะครับออกบ่อยมากครับไอ้850เนี่ยนะครับนะ กับไอ้146ที่บอกว่า หลายปีแล้วไม่ออกนะครับนั้นชุดที่น่าสนใจก็มี146 196 850 803นะครับที่น่าสนใจนะ แล้วก็ซื้อติดไปนวมทิ้งเอาไว้ก็7997นะครับ นั้นเราก็จะโชว์หวยกระดานนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จับคู่เอาแล้วกันนะครับจับคู่เอา นะครับ จับคู่เอานะ นะสังเกตไหมว่ามันจะอยู่ในชุดที่ผมบอกอ่ะ803 196 850 7997เนี่ย มันจะอยู่ในชุดที่ใกล้เคียงกันสามารถจับคู่กันได้นะครับ ก็ลองเสี่ยงโชคดูซื้อลอตเตอรี่ นะอาจจะถูกเลขท้าย3ตัวออก4ครั้ง หน้าหลังก็ได้หรือถูก2ตัวก็ได้ลองจับชุดดูเป็นการเสี่ยงโชคนะครับซื้อเล่นๆนะแก้เหงา เผื่อฟุก นะถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็6ล้านแล้วนะครับก็เอามาค่าอาหารค่าเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับ นะวันนี้นะครับ ลูกสาวผมเขาก็ไม่อยู่เขาก็ไปเมืองนอก2เดือนกว่านะครับเพราะว่าลูกๆปิดเทอมนะเขาก็กลับบ้านไปหาครอบครัวนะครับนั้นแล้วคนที่ จะติดต่อสักคิ้ว ก็ต้องรอ <coughs> ก็ต้องรอนะครับ ประมาณ เดือนพฤษภาก็จะกลับมานะครับ ส่วนของผมตอนนี้เนี่ยนะครับนะก็ยังรับดูดวงนะแล้วก็ทำดวงสงครามนะครับให้ฤกษ์มงคลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นฤกษ์คลอดนะครับตั้งชื่อนะครับหรือว่าฤกษ์มงคลเปิดร้านนะดูฮวงจุ้ยก็ติดต่อผมมาได้นะครับ 0985639585 วันนี้รบกวนเวลาท่านเพียงเท่านี้นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับรักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ